สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูไนท์นะคะ ในบทเรียนเรื่องของการวัดความยาว ความสูง และระยะทางเป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่มาตรฐานการเรียนรู้กันนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ จะอยู่ที่มาตรฐานค 2.1 ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะค 2.1 ป 1/1 ค่ะส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายวิธีการวัดความยาว โดยใช้หน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรและเมตร 2. บอกความยาวโดยใช้หน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรและเมตร 3. นะคะ มีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ จากบทเรียนก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะ ว่าการวัดโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเนี่ยเราสามารถใช้อะไรกันได้บ้างนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ ใช้ลวดเสียบกระดาษ ตะปู หรือแม้แต่เข็มกลัดนะคะ หากครูต้องการวัดความยาวของดินสอแท่งนี้ค่ะ จะมีสิ่งใดบ้างคะที่สามารถนำมาเป็นหน่วยแสดงความยาวของดินสอนี้ได้ เริ่มจากลวดเสียบกระดาษก่อนเลยนะคะ ลวดเสียบกระดาษอันที่ 1 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 และ 8 แบบนี้นะคะ ดังนั้นดินสอแท่งนี้ยาวเท่าไหร่คะนักเรียน ยาว8 ลวดเสียบกระดาษแบบนี้เลยนะคะ แล้วยังมีอุปกรณ์อื่นไหมคะ ยังมีนั่นเองค่ะ เช่นเข็มกลัดนะคะ เริ่มจากเข็มกลัดตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 และตัวที่ 5 เรียนบอกครูได้ไหมคะว่าดินสอแท่งนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย ดินสอแท่งนี้นะคะ ยาว 5 เข็มกลัดนั่นเองค่ะ และยังมีอีก 1 อุปกรณ์นั่นก็คือตะปูนั่นเองค่ะ เริ่มจากตะปูตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ตัวที่ 8 และตัวที่ 9 แล้วเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า ดินสอแท่งนี้ยาวกี่ตะปูคะ ยาว 9 ตะปูนั่นเองค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดินสอค่ะ ยาว 8 ลวดเสียบกระดาษค่ะ ดินสอยาว 5 เข็มกลัด และดินสอยาว 9 ตะปูนั่นเองค่ะ เอ๊ะสงสัยจังเลยค่ะนักเรียน ทำไมดินสอแท่งเดียวถึงมีความยาวได้หลากหลายแบบนี้ล่ะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เนื่องจากว่าสิ่งที่เรานำมาวัดหรืออุปกรณ์ที่เรานำมาวัดเนี่ยไม่ใช่หน่วยที่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะทำให้ได้หลากหลายความยาวแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอยาว 8 ลวดเสียบกระดาษ 5 เข็มกลัดนะคะ หรือ 9 ตะปูนั่นเองค่ะ และนักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่ามีหน่วยวัดที่ได้มาตรฐานด้วยนั่นก็คือหน่วย เซนติเมตรและเมตรนั่นเองค่ะ โดยหน่วยเซนติเมตรและเมตรนะคะ เป็นหน่วยการวัดที่ได้มาตรฐานค่ะ ซึ่งเซนติเมตรนะคะจะเป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของขนาดเล็กที่มีความยาวไม่มากนักนะคะ เช่น นี่เลยค่ะ นั่นก็คือความยาวของดินสอค่ะ หรือความยาวของช้อน ความยาวของหวี และความยาวของแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ เราจะใช้ในหน่วยของเซนติเมตรนะคะแต่ในหน่วยเมตรค่ะจะเป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ ตัวอย่างของเตียงนอนค่ะ ตัวอย่างของตู้เสื้อผ้า หรือแม้แต่ตัวอย่างของรถยนต์นะคะ เราจะใช้ในหน่วยเมตร ซึ่งเป็นหน่วยที่วัดความยาวของสิ่งที่มีความยาวมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วมีใครบอกครูได้บ้างไหมคะว่า ระหว่างหน่วยเซนติเมตรและหน่วยเมตรนะคะเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ ถูกต้องเลยค่ะนักเรียนในหน่วยเมตรและหน่วยเซนติเมตรนะคะ ความยาวของเขามีความสัมพันธ์กันดังนี้ค่ะ โดยความยาว 100 เซนติเมตรค่ะ จะมีความยาวเท่ากับ 1 เมตรนั่นเองค่ะ ตรงนี้นักเรียนจะต้องจำให้ดีเลยนะคะ ว่าความยาว 100 เซนติเมตรจะมีความยาวเท่ากับ 1 เมตร แต่ครูขี้เกียจเขียนจังเลยค่ะนักเรียนคำว่าเซนติเมตรเนี่ยค่ะมันค่อนข้างยาว เรามีตัวย่อเราสามารถเขียนเซนติเมตรนะคะ โดยจะเขียนย่อว่าเป็นซมจุดนั่นเองค่ะ และคำว่าเมตรนะคะ สามารถเขียนย่อว่ามจุดนั่นเองค่ะ จะประหยัดเวลาในการเขียนหน่วยขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ และต่อจากนี้นะคะ เครื่องมือล่ะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวที่สามารถบอกหน่วยการวัดที่เป็นมาตรฐานนักเรียนสามารถใช้เครื่องมืออะไรได้บ้างคะ ลวดเสียบกระดาษได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ เราจะมีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานตัวอย่างเช่นนะคะ ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ไม้บรรทัดนะคะมีความยาว 30 เซนติเมตรหรือไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรจะมีความยาว 1 เมตร หรือเท่ากับ 100 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นอกจากอุปกรณ์ 2 อย่างนี้แล้วยังมีสิ่งอื่นอีกไหมคะ ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ แต่สำหรับไม้บรรทัดและไม้เมตรนี้นะคะ จะใช้ในการวัดสิ่งของที่มีความยาวไม่มากนักค่ะ และมีลักษณะไม่โค้งงอด้วยนะคะ อ้าว ครูคะแล้วสิ่งที่โค้งงอเราจะใช้อุปกรณ์อะไรดีล่ะ มีใครตอบเพื่อนๆได้บ้างไหมคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนหากเราต้องการวัดสิ่งของที่สามารถโค้งงอได้นะคะ นั่นก็คือเราจะใช้สายวัดตัวนั่นเองค่ะ โดยสายวัดตัวนะคะ จะมีความยาวประมาณ 150 เซนติเมตรค่ะ วัดได้ทั้งสิ่งของที่มีลักษณะตรง หรือโค้งงอก็ได้นะคะ เช่นการวัดความยาวรอบเอวของเรานั่นเองค่ะ และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตลับเมตรค่ะ ตลับเมตรนี้นะคะจะใช้สำหรับวัดสิ่งต่างๆ ที่มีความยาวมากๆเลย ตัวอย่างเช่น การวัดความยาวหรือว่าความกว้างของห้อง หรือแม้แต่ความสูงของประตู เราก็สามารถใช้ตลับเมตรได้นะคะดังนั้นเรามาลองวัดจริงกันเลยดีกว่าค่ะ การวัดโดยการปฏิบัติจริงแบบนี้นะคะ ครูจะเริ่มที่การวัดความยาวก่อนเลยนะคะ ครูอยากจะทราบจังเลยค่ะว่าลูกอมนี้ค่ะ มีความยาวเท่าไหร่ นักเรียนจะใช้อุปกรณ์อะไรดีคะ ตลับเมตรเลยเหรอคะ ไม่ได้นะคะ เนื่องจากลูกอมนี้นะคะ จะมีความยาวไม่มากนัก เราจะต้องเลือกใช้ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ แต่การจะนำไม้บรรทัดมานักเรียนต้องดูดีๆนะคะ ไม้บรรทัดเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยตัวเลข แล้วก็จะมีขีดเล็กๆต่างๆเลยนะคะ วิธีการวัดให้นักเรียนนำเครื่องมือวัด หรือไม้บรรทัดนี้นะคะ ไปวางไว้ที่ปลายด้านหนึ่งของสิ่งของที่ต้องการวัด โดยนักเรียนดูที่เลข0ของเครื่องมือวัดค่ะ ให้ปลายด้านหนึ่งหรือปลายข้างหนึ่งของสิ่งของนี้นะคะ อยู่ตรงจุดเริ่มต้นของเครื่องมือวัด โดยเครื่องมือวัดนี้นะคะ มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เลข0นั่นเองค่ะ ดังนั้นครูจะนำลูกอม โดยที่ปลายด้านหนึ่งของลูกอมนะคะ ไปอยู่ที่ตัวเลข0ของเครื่องมือวัดค่ะ แล้วอีกปลายด้านหนึ่งล่ะคะทำยังไงดีคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนอ่านค่าของความยาวของสิ่งของนั้น ตรงปลายอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นลูกอมนี้มีความยาวเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนปลายอีกด้านหนึ่งอยู่ที่เลข 4 นะคะ เราสามารถอ่านค่าของความยาวของลูกอมนี้จะได้ว่าลูกอมยาว 4 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ถูกต้องเลยค่ะนักเรียนเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยหากนักเรียนเลือกใช้เครื่องมือวัดที่ถูกวิธีด้วยนะคะ นอกจากการวัดความยาวแล้วยังมีการวัดความสูงด้วยนะคะจำได้ไหมเอ่ยการวัดความสูงเราจะวัดตามแนวตั้งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างกระป๋องแป้งเด็กนี้นักเรียนจะเลือกใช้อุปกรณ์อะไรดีคะ ถูกต้องค่ะเป็นไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ เพราะเป็นสิ่งของที่มีความสูงหรือความยาวไม่มากนักนะคะ โดยที่ปลายด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ จะอยู่ที่จุดเริ่มต้นของเครื่องมือวัดนะคะ นักเรียนจะต้องนำปลายข้างหนึ่งของสิ่งของอยู่ที่จุดเริ่มต้นของเครื่องมือวัดแบบนี้เลย นักเรียนต้องสังเกตที่เครื่องมือวัดของนักเรียนดีๆนะคะ ว่ามีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตัวเลข0หรือเปล่า หากอยู่ที่ตัวเลข0แล้วให้ปลายนั้นอยู่ที่เลข0พอดีเลยค่ะและปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนอ่านค่าของความยาวของสิ่งของนั้น ตามที่อยู่ตรงปลายอีกด้านหนึ่งของไม้บรรทัดได้เลยค่ะ ฉะนั้นนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่ากระป๋องแป้งเด็กนี้สูงเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะนักเรียนกระป๋องแป้งเด็กนี้นะคะ สูง 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นอกจากการวัดความยาวและการวัดความสูงแล้วนะคะ ยังมีการวัดระยะทางอีกด้วยนะคะ ซึ่งการวัดระยะทางเนี่ยจะเป็นการวัดระยะห่างของสิ่งสองสิ่งนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การวัดระยะทางจากบ้านไปจนถึงคอกวัวแบบนี้นะคะ นักเรียนจะใช้เครื่องมือวัดอะไรดีคะ ไม่ใช้ไม้บรรทัดแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นระยะทางที่มากขึ้น นักเรียนจะต้องใช้ตลับเมตรนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นระยะทางจากบ้านไปคอกวัวแบบนี้ สามารถสรุปได้เลยนะคะว่าบ้านห่างจากคอกวัว 20 เมตรนั่นเองค่ะ แล้วเราใช้หน่วยเซนติเมตรได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นความยาวหรือเป็นระยะทางที่มากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นระยะทางจากคอกวัวไปถึงบ่อปลาแบบนี้นะคะ ยังคงใช้ตลับเมตรเช่นเดียวกันค่ะนักเรียนหากเราวัดแล้วนะคะ จะได้ระยะทาง 10 เมตรนั่นเองค่ะ สามารถสรุปได้ว่าคอกวัวนะคะ ห่างจากบ่อปลา 10 เมตรค่ะ ไหนนักเรียนลองช่วยครูสรุปได้ไหมคะว่าในวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างคะ ซึ่งบทเรียนที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการวัดความยาว ความสูงและระยะทางค่ะเราจะใช้หน่วยที่เป็นหน่วยมาตรฐานแล้วนะคะ โดยหน่วยที่เป็นมาตรฐานเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 หน่วยด้วยกันค่ะ นั่นก็คือหน่วยเซนติเมตรค่ะ ซึ่งหน่วยเซนติเมตรนี้นะคะ จะเป็นหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดเล็กที่มีความยาวไม่มากนะคะ แต่ในหน่วยเมตรค่ะ จะเป็นหน่วยวัดความยาวนะคะ ของสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากหน่วยที่เราใช้วัดที่เป็นมาตรฐานแล้วนะคะ เรายังมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันเลยนะคะ 1 เลยก็คือไม้บรรทัด 2 คือไม้เมตร 3 สายวัดตัวและ 4 ตลับเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทราบเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งของที่นักเรียนต้องการวัดกันด้วยนะคะ และต่อมานะคะ หากนักเรียนเข้าใจกันแล้วนะคะ ครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำค่ะ โดยกิจกรรมแรกนี้นะคะ ให้นักเรียนบอกความยาวของกล่องใส่ยาอมเป็นหน่วยเซนติเมตรค่ะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ โอ้โห นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ สามารถบอกได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าการดูภาพแบบนี้นะคะ หรือการบอกความยาวแบบนี้ เริ่มต้นเลยนักเรียนจะต้องดูที่เครื่องมือวัดของนักเรียนก่อนค่ะ จากภาพเป็นเครื่องมือวัดนั่นก็คือเราจะใช้ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ดูที่ปลายด้านหนึ่งของสิ่งของก่อนนะคะ ว่าอยู่ที่จุดเริ่มต้นของไม้บรรทัดหรือยังคะเก่งมากเลย อยู่ที่จุดเริ่มต้นของไม้บรรทัดนั่นก็คืออยู่ที่เลข 0 นั่นเองค่ะ แล้วปลายอีกด้านหนึ่งอยู่ที่เลข 8 นะคะ ดังนั้นกล่องใส่ยาอมนี้นะคะ จะยาว 8 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาเลยดีกว่าค่ะนักเรียนบอกความสูงของกระติกน้ำเป็นเซนติเมตรค่ะ ได้ความสูงเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะได้ความสูงของกระติกน้ำนี้นะคะมีความสูง7เซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียนอย่ามองที่ปลายด้านหนึ่งของเครื่องมือวัดเลยนะคะให้นักเรียนมองที่จุดเริ่มต้นของเครื่องมือวัดก่อนว่าได้เริ่มที่เลข0หรือยังหากยังไม่เริ่มที่เลข0นะคะนักเรียนจะต้องวางเครื่องมือวัดนั้นเนี่ยให้ตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะต้องการวัดเลยนะคะมาดูตัวอย่างข้อต่อมากันเลยดีกว่านะคะนักเรียนข้อต่อมาค่ะจะเป็นการบอกระยะทางของบ้านกับต้นไม้นะคะเป็นเมตรนะคะนักเรียนลองสังเกตสิคะว่าเป็นเมตรเนี่ยครูยังคงใช้ไม้บรรทัดเหมือนเดิมไหมคะไม่ใช้แล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็นการวัดระยะทางหรือเป็นการวัดระยะห่างแบบนี้เราคงไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้นะคะเราจะต้องใช้ตลับเมตรนั่นเองค่ะจากภาพนี้ค่ะนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ามีระยะห่างเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะนั่นก็คือ9เมตรนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะบ้านห่างจากต้นไม้เป็นระยะทาง9เมตรค่ะ หากนักเรียนเข้าใจบทเรียนแล้วลองมาช่วยครูสรุปอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะได้นะคะงั้นไปลุยกันเลยค่ะสำหรับบทเรียนที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการวัดความยาวความสูงและระยะทางนั่นเองค่ะซึ่งเราจะเรียนอยู่ใน2หัวข้อนะคะนั่นก็คือเรื่องของการใช้หน่วยการวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานหน่วยที่ใช้วัดที่เป็นมาตรฐานมีหน่วยอะไรบ้างคะถูกต้องค่ะนักเรียนมีทั้งหน่วยเซนติเมตรและหน่วยเมตรนะคะซึ่ง2หน่วยนี้ค่ะจะมีความแตกต่างกันนะคะโดยที่หน่วยเซนติเมตรค่ะเป็นหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของขนาดเล็กที่มีความยาวไม่มากแต่ถ้าเป็นหน่วยเมตรนะคะจะเป็นหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวล่ะคะนักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าเราใช้อะไรบ้างในการวัดความยาว เก่งมากเลยค่ะนักเรียนเราใช้ไม้บรรทัดนะคะใช้ไม้เมตรใช้สายวัดตัวและใช้ตลับเมตรนั่นเองค่ะในการใช้อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดเหล่านี้นะคะนักเรียนจะต้องดูความเหมาะสมของเครื่องมือวัดที่จะนำไปวัดสิ่งของนั้นด้วยนะคะตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนต้องการวัดความสูงของประตูนักเรียนยังคงใช้ไม้บรรทัดอยู่ไหมคะไม่ใช้นะคะเราควรที่จะใช้ตลับเมตรมากกว่านะคะ หากนักเรียนสรุปแบบนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค่ะออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะคะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากตรวจสอบคำตอบและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปแล้วทำได้กันไหมคะได้เลยนะคะเพราะนักเรียนรู้เทคนิคกันไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าการวัดความยาวเนี่ยอยู่ที่ว่านักเรียนเลือกใช้เครื่องมือที่ใช้ในการวัดเหมาะสมหรือเปล่าและในการวัดมีเทคนิคสำคัญเลยค่ะให้ปลายด้านหนึ่งของสิ่งของนะคะอยู่ที่จุดเริ่มต้นของเครื่องมือวัดเสมอเลยนะคะ และความท้าทายยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะเราไปดูทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะทดสอบข้อแรกนะคะข้อใดใช้หน่วยการวัดความยาวได้ถูกต้องตัวเลือกที่1ค่ะยางลบยาว9เมตรตัวเลือกที่2กระดานยาว2เมตรตัวเลือกที่3ประตูสูง25เซนติเมตรตัวเลือกที่4เสาธงสูง13เซนติเมตรครูจะให้เวลาสัก1นาทีก็พอค่ะลงมือทำได้เลยนะคะ ได้คำตอบกันหรือยังคะ ได้แล้วนะคะนักเรียนได้คำตอบข้อไหนกันคะ ข้อที่2เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือตัวเลือกที่2ค่ะกระดานยาว2เมตรนั่นเองค่ะตัวเลือกที่1นะคะผิดนะคะเนื่องจากยางลบเป็นสิ่งของที่มีความยาวไม่มากนักเราจะไม่ใช้หน่วยเมตรแต่เราจะใช้หน่วยเซนติเมตรเก่งมากค่ะและคำตอบข้อที่2ถูกต้องนะคะส่วนตัวเลือกที่3ค่ะประตูสูง25เซนติเมตรผิดตรงไหนคะนักเรียน ผิดตรงที่หน่วยเซนติเมตรนะคะเนื่องจากว่าประตูเนี่ยมีความสูงที่มากขึ้นเราไม่สามารถใช้หน่วยเซนติเมตรได้นะคะเราจะใช้ในหน่วยเมตรนั่นเองค่ะและสุดท้ายค่ะตัวเลือกที่4ค่ะเสาธงสูง13เซนติเมตร ผิดนะคะเนื่องจากว่าเสาธงเนี่ยสูง13เราจะต้องใช้หน่วยเมตรนั่นเองค่ะเพราะเสาธงมีความสูงที่มากนั่นเองค่ะ ทดสอบข้อต่อไปเลยนะคะข้อนี้นะคะโจทย์มีอยู่ว่าใครเลือกใช้เครื่องมือวัดได้เหมาะสมตัวเลือกที่1ค่ะบิวใช้สายวัดวัดความยาวของกระโปรงตัวเลือกที่2บอยใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงของประตู ตัวเลือกที่3เบเบ้ใช้ไม้เมตรวัดความยาวของหนังสือตัวเลือกที่4บุญใช้ตลับเมตรวัดเส้นรอบวงของต้นไม้ครูให้เวลานักเรียน1นาทีเท่านั้นค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียนตอบข้อไหนกันคะตอบข้อที่1เก่งมากเลยค่ะนักเรียนข้อที่1นี้นะคะบิวใช้สายวัดนะคะวัดความยาวของกระโปรงเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะแต่ข้อที่2ค่ะนักเรียนผิดตรงไหนเอ่ย ความสูงของประตูถ้าเป็นความสูงของประตูเป็นสิ่งที่มีความยาวมากเราไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดได้นักเรียนสามารถใช้ตลับเมตรแทนนะคะและข้อที่3ล่ะคะผิดตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียนความยาวของหนังสือเนี่ยค่ะเป็นความยาวที่ยาวไม่มากนักเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ไม้เมตรที่มีความยาว100เซนติเมตรวัดนะคะและตัวเลือกที่4ค่ะผิดตรงไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียนใช้ตลับเมตรวัดเส้นรอบวงของต้นไม้เส้นรอบวงของต้นไม้เป็นส่วนโค้งเราไม่สามารถใช้ตลับเมตรได้นะคะเพราะตลับเมตรไม่สามารถโค้งไปตามส่วนต่างๆได้เราสามารถใช้อะไรแทนคะ ใช้สายวัดตัวนั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะทดสอบข้อต่อมาค่ะนักเรียนจากรูปค่ะข้อใดถูกต้อง ตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ช้อนยาว 8 เซนติเมตร ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ ถ่านไฟฉายยาว 4 เมตร ตัวเลือกที่ 3 ดินสอยาว 12 เซนติเมตร และตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ดินสอยาว 13 เซนติเมตร ครูจะให้เวลา 1 นาทีเท่านั้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนได้คำตอบข้อไหนเอ่ย ฮะข้อที่ 4เหรอคะ ลองดูใหม่สิคะได้ข้อไหนนะ ข้อที่ 3 เก่งมากเลยนะคะให้นักเรียนดูที่ปลายด้านหนึ่งของสิ่งของและอีกปลายหนึ่งอยู่ที่ตัวเลขอะไรอย่าดูนะคะว่าอยู่ที่ปลายของ 13 ต้องดูว่าจุดเริ่มต้นของปลายด้านที่1เนี่ยเริ่มต้นที่ตัวเลขอะไรนะคะซึ่งดินสอนี้นะคะเริ่มต้นที่เลข 1 นั่นเองค่ะนักเรียนลองนับไปจนถึงเลข 13 นะคะจะทำให้นักเรียนทราบว่าดินสอยาว 12 เซนติเมตรนั่นเองค่ะมาดูช้อนค่ะช้อนยาว 9 เซนติเมตรนะคะเนื่องจากว่าช้อนปลายด้านหนึ่งเนี่ยค่ะเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นนั่นก็คือเลข 0 พอดีเลยเราสามารถดูที่ปลายอีกด้านหนึ่งอ่านค่าได้เป็น 9 เซนติเมตรนะคะแต่ว่าดินสอค่ะนักเรียนไม่ได้เริ่มที่เลข 0 นะคะแต่เริ่มต้นที่เลข 1 ฉะนั้นในภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่าปลายด้านหนึ่งของดินสออยู่ที่เลข 13 แต่เราไม่ได้เริ่มที่เลข 0 นักเรียนจะต้องนำ 13 ค่ะไปลบ 1 ก่อนจึงจะได้ 12 เซนติเมตรนะคะส่วนถ่านไฟฉายค่ะปลายด้านหนึ่งเริ่มที่เลข 0 พอดีเลยเราสามารถอ่านค่าได้เลยค่ะว่ายาว 4 เซนติเมตรนะคะ มาดูช้อยตัวเลือกดีกว่าค่ะตัวเลือกที่ 1 ค่ะช้อนยาว 8 เซนติเมตรผิดแน่นอนค่ะเพราะช้อนยาว 9 เซนติเมตรนะคะถ่านไฟฉายยาว 4 เมตรหน่วยผิดนะคะเนื่องจากเราใช้ไม้บรรทัดที่มีหน่วยเซนติเมตรดังนั้นหน่วยเนี่ยจะไม่ใช่หน่วยเมตรนั่นเองค่ะและตัวเลือกที่ 3 นะคะจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องส่วนตัวเลือกที่ 4 นะคะผิดเลยหลายคนตอบตัวเลือกที่ 4 นะคะเนื่องจากว่ามองปุ๊บนักเรียนตอบเลยว่าดินสอเนี่ยยาว 13 เซนติเมตรไม่ใช่นะคะเพราะว่าปลายอีกด้านหนึ่งไม่ได้เริ่มที่เลข 0 ค่ะแต่เริ่มที่เลข 1 นะคะฉะนั้นคำตอบข้อที่ 4 จึงผิดนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้รวมถึงการใช้เครื่องมือวัดต่างๆให้เหมาะสมและหน่วยวัดด้วยนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันให้ถูกต้องแล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ